นี่ดันชัยชนะอยู่แค่เอื้อม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Chicken Whaler นะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม ROV ในโหมดใหม่นะครับ Beach Zip Ball นะครับเป็นโหมดการเล่นใหม่นะครับโดยเราจะรับบทเป็นแกรกนะครับโดยจะมีซิปป่วนอยู่ในสนามนะครับเวลาหมดแล้วใครเหลือเลือดมากที่สุดนะครับคนนั้นเป็นผู้ชนะนะครับมาครับตอนนี้เรามาอยู่ในสนามแล้วนะครับมีแกรกอยู่3ตัวโอ๊ย โดนดันนะครับ เดี๋ยวเราดันแหมกระโดดหนีได้ครับเราพยายามให้เลือดเราเหลือเยอะที่สุด จนกว่าการแข่งขันจะจบลงนะครับ ดันไปอุ๊ยดันได้2ตัวเลยวะ อ๋อถ้า skill 3นี่จะเป็นกล้ามปูที่ใหญ่กว่า แล้วดันไปสไลด์ได้ด้วยตอนนี้ แหมคนนั้นเลือดมันเต็มเลยครับ อุ๊ย เราต้องกำจัดตัวนี้ก่อนเอ้าไม่โดน ผมพยายามเดินไป ขอบสนามมันมีไฟฟ้าอยู่นะครับ เพิ่งเห็น ซิปจะเริ่มโจมตีนะครับ เรียบร้อยครับตัวนั้นเอ้า เราน่าจะได้ที่2นะดูจากเกมนี้ เดี๋ยวโอ้โห ดูท่าแล้วเราจะน่าจะได้แพ้นะครับเกมนี้ โอ้โหดันมันไม่ได้เลยว่ะ นี่ดันไปเลย เดี๋ยว flicker หนีเอ้าโดนซิปบด เอ้า เรากลายเป็นอะไรเนี่ยครับ แก๊กตัวเล็กเหรอ หรือว่าคืนชีพได้ โอ้โห เสร็จเลยครับ ดันมันไป เลือดเหลือเยอะมาก โอ้โหแพ้แล้วครับ ตอนนี้เรากลายเป็นแก๊กตัวเล็กไปเลยนะครับโอ้โหคะแนนอันดับ3นะครับ HP เหลือ10ว่ะ เดี๋ยวเราลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราต้องเป็นผู้ชนะในตานี้ให้ได้ มาครับ ถึงเวลาล้างตาครับ นี่ไม่โดนเอ้ามันก็กระโดดหลบได้เหมือนกันครับ เราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ ปล่อยมันตีไปก่อน มันไม่โดนว่ะ เวลาโดนไฟฟ้านี่เหมือนว่าจะ มีการเขาเรียกว่าอะไร ฟื้นฟูนะครับ แบบ ดันไม่โดนมาโดดกระโดดหลบได้ ซิปก็พยายามให้เลือดนะครับเหมือนคาย HP ออกมา โอ๊ย ดันไป โดนสวน โอ้โหมาทางนี้ก็โดนอีก อย่า ดันไป ไม่ถึงนะครับเราต้องดันให้ติดกำแพง ซิปเริ่มโจมตีอีกแล้วครับ ไม่โดนไม่โดน นี่ดันไม่โดนครับไม่ถึง เดี๋ยว ใจเย็นซิปกลับมาแล้วครับ หลีกเลี่ยงการปะทะทุกอย่าง ปล่อยมันตีกันไป นี่ดัน ดันไป ชัยชนะอยู่แค่เอื้อม เอาไปดันอะไรตรงนั้นนะ หลบกันครับ ถ้าโดนซิปนี่โดน damage เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ดันไปก่อนครับ ดันไปเลยครับ โอเคเหลือ10 วิสุดท้ายแล้ว อุ้ย ไม่ใช่เราก็ไม่ใช่ใครแล้วนะครับ จังหวะนี้ เรียบร้อยครับ เราเหลือ HP เยอะที่สุดนะครับเราแก้แค้นได้สำเร็จครับ และนี่ก็เป็นโหมดใหม่นะครับก็มาเล่นให้ดูคร่าวๆกันประมาณนี้นะฮะถ้าชอบก็ลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งนะครับเวลาที่มีกิจกรรมใหม่ๆมีอะไรใหม่ๆใน ROV เนี่ยผมจะได้มาเล่นให้เพื่อนๆได้ดูแบบนี้กันครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
We like to tear it down.